ตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหวแบบ Sideway Up อย่างน่าสนใจ แต่ที่น่าจับตามองที่สุดคือ โครงการคนละครึ่งพลัส ที่อาจเป็นตัวเร่งสำคัญสำหรับหุ้นกลุ่มค้าปลีกในระยะสั้น ถ้าคุณกำลังมองหาแหล่งข้อมูลที่ช่วยตีความสถานการณ์ตลาดให้เข้าใจง่ายขึ้น พร้อมเครื่องมือวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้ Thunhoon คือคำตอบที่คุณต้องรู้จัก Thunhoon คืออะไร เป็นสำนักข่าวการลงทุนอิสระที่เน้นการแปลงข้อมูลตลาดให้กลายเป็นข้อมูลที่ใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนประกัน หรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจมหภาคเราไม่ใช่แค่ให้ข่าว แต่ยังสรุปรายงานผลประกอบการติดตามแนวโน้มภาคอุตสาหกรรม และแปลงข้อบังคับทางการเงินให้เป็นภาษาที่เหมาะกับนักลงทุนทุกระดับพร้อมทั้งจัดทำกราฟอินโฟกราฟิกและวิดีโอสั้นๆ เพื่อช่วยให้คุณโฟกัสกับปัจจัยที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนตลาด ทำไมคุณถึงควรเลือก Thunhoon 1. ความชัดเจนสูงสุด ทุกบทความมีหัวข้อหลัก H1 ชัดเจนแบ่งย่อยเป็นหัวข้อย่อย และมีลิงก์ภายในเพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง 2. แหล่งข้อมูลที่ตรวจสอบได้ ทีมงานของเราตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งหลายช่องทาง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัย 3. เหมาะกับทุกกลุ่มผู้ใช้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่หรือผู้เชี่ยวชาญเราปรับเนื้อหาให้เหมาะกับความต้องการของคุณตั้งแต่คำอธิบายพื้นฐานไปจนถึงการวิเคราะห์เชิงลึก แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอแม้เราจะพยายามให้ข้อมูลที่ครอบคลุม แต่การตัดสินใจสุดท้ายยังคงอยู่ที่คุณตัวอย่างเช่นโครงการ คนละครึ่งพลัส อาจส่งผลดีต่อหุ้นค้าปลีก แต่หากคุณลงทุนโดยไม่ศึกษาโครงสร้างธุรกิจของแต่ละบริษัทความเสี่ยงอาจมากกว่าผลตอบแทนที่คาดหวังคุณคิดอย่างไรกับแนวโน้มนี้ คุณเห็นว่าโครงการภาครัฐมีบทบาทมากแค่ไหนในการขับเคลื่อนตลาดหุ้น แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เริ่มต้นอย่างไรกับ Thunhoon นักลงทุนมือใหม่ เริ่มจากหมวดข่าวล่าสุดเพื่อรับข้อมูลสรุปประจำวัน ผู้เชี่ยวชาญ ติดตามบทวิเคราะห์เด่นและ Thunhoon โฟกัสสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึก สนใจหัวข้อเฉพาะ ใช้แท็กอย่างหุ้นปันผล กลยุทธ์ หรือเศรษฐกิจโลกเพื่อค้นหาเนื้อหาที่ตรงใจ ข้อควรระวังสำคัญ เนื้อหาบนเว็บไซต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาและให้ข้อมูลทั่วไปการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตนเอง หากต้องการติดตามข่าวสารแบบต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรกและเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบน หมวดหมู่และแหล่งข้อมูลที่คุณต้องรู้จัก ข่าวล่าสุด https://tanyun.com/category/news Thunhoon โฟกัส https://tanyun.com category e 0 b 8 97 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 99 e 0 b 8 ab e 0 b 8 b 8 e 0 b 9 89 e 0 b 8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://tanyun.com/category/special news กองทุนประกัน https://tanyun.com/category/fund-insurance คริปโต https://tanyun.com/category/crypto เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact แหล่งข้อมูลภายนอกที่ควรศึกษาเพิ่มเติม SET ตลาดหลักทรัพย์ https://www.set.or.th/SEC Thailand ก็ https://www.sec.or.th/ ธนาคารแห่งประเทศไทย https://www.bot.or.th/ Reuters Market Asia https://www.reuters.com/market/asia/ Bloomberg Asia https://www.bloomberg.com/asia คุณคิดว่า Thunhoon สามารถช่วยให้คุณตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้นหรือไม่ หรือคุณมีคำถามเกี่ยวกับหุ้นค้าปลีกในปัจจุบัน อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นหรือตั้งคำถามในช่องด้านล่างเราพร้อมช่วยเหลือคุณ